สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปทำแซนด์วิชอาหารปลานะคะ ทำแซนด์วิชอาหารปลาด้วยฟางค่ะ เพื่อลดต้นทุนหัวอาหารด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปทำนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ วิธีทำแซนด์วิชอาหารปลานะคะ ยายก็จะเอาใบไม้รองเข่งก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเอาฟางลงไปนะคะ ทำแซนด์วิชอาหารปลาก็จะมีฟางนะคะ ฟางแล้วก็ขี้วัวค่ะ เตรียมขี้วัวมาแล้วนะคะ เข่งของเราก็จะหาไม้นะคะ ไม้หรือว่าท่อ พี วี ซี ก็ได้ค่ะ มีอะไรก็ได้ค่ะ เอามาปักนะคะ ปักเพื่อที่เราจะได้ทำแซนด์วิชหลายๆชั้นนะคะ จะได้เติมฟางให้ได้เยอะๆค่ะ เติมฟางขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาทำแซนด์วิชของเราก็จะหลายชั้นนะคะ ทำให้อยู่ได้นานค่ะ ปลาก็จะได้กินนานๆนะคะ นี่เลยค่ะ ยายก็ได้ท่อ พี วี ซี มาปัก ปักลงไปในเข่งค่ะ นี่เราก็ปักไม้มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันสูงต่ำไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องการแค่ฟางขึ้นเป็นชั้นๆให้มันสูงนะคะ ให้มันได้ปริมาณเยอะค่ะ นี่เราก็จะเอาฟางไปใส่นะคะ นี่คือทำแซนด์วิชอาหารปลานะคะ เราก็จะกดลงไปให้มันแน่นๆนะคะ นี่คือวิธีทำของคุณตานะคะ ท่อ พี วี ซี เรามามาปัก เพื่อที่เราจะเอาฟางใส่ให้มันได้ปริมาณเยอะๆนะคะ นี่คือทำแซนด์วิชให้ปลาค่ะ พอเราเอาฟางใส่แล้วนะคะ เราก็จะเอาขี้วัวใส่ลงไปค่ะ โรยลงไปนะคะ พอเราเอาขี้วัวใส่แล้วนะคะ เราก็จะเอาฟางใส่อีกชั้นค่ะ ทำอย่างนี้จนกว่าเราจะพอใจนะคะ เพื่อให้เกิดแพลงก์ตอนขึ้นมา ปลาของเราก็จะได้มีอาหารกิน ตลอดเลยนะคะ อันนี้คือยายทำแซนด์วิชครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกยายไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ ฟางก็ย่อยสลายหมดเลยนะคะ ไม่เหลือสักเส้นเลยค่ะ มันก็เน่าเปื่อยค่ะ เป็น เกิดอาหารปลาขึ้นมานะคะ คือแพลงก์ตอนค่ะ วิธีทำของเรานะคะ ถ้าเราใส่ฟางหนานะคะ เราต้องเอาขี้วัวใส่เยอะขึ้นนะคะ ถ้าเราเอาฟางใส่น้อย เราก็ต้องขี้วัวก็บางนะคะ ใส่น้อยลงค่ะ ตามจำนวนที่ฟางที่เรา แล้วก็กะเอาค่ะ ก็กะเอานะคะ ไม่ตายตัวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ บางคนเขาก็โยนฟางลงไปเลยนะคะ โยนฟางลงไปลงในน้ำเลย เพื่อที่จะให้ เกิดแพลงก์ตอนขึ้นมา
โอ้หนาไป เพื่อไม่ให้มันลอย
ทีนี้ ทีนี้ยายก็จะเอาเชือกมามัดฟางไว้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ฟางลอยน้ำค่ะ กดฟางเราไว้นะคะ มัดใส่ท่อ พี วี ซี ของเราที่ทำหลักไว้นี่นะคะ สี่มุมนะคะ แซนด์วิชของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาลงบ่อปลานะคะ อันนี้ฝีมือของคุณตาค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปดูตอนที่ยายจะหย่อนลงบ่อนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาลงบ่อแล้วนะคะ จุ่มลงในน้ำเลยค่ะ อันนี้คือแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชอาหารปลาค่ะ เชือกของเราก็จะมัดใส่ เสาสะพานไว้นะคะ เพื่อจะยึดแซนด์วิชเราไว้นะคะ เราก็จะมามัด ใส่หูเข่งค่ะ ยายก็จะมัดใส่หูเข่งนะคะ เพื่อที่เราจะหย่อนลงไปในน้ำค่ะ ยึดเข่งเราไว้นะคะ ยึดเข่งเราไว้ให้อยู่กับที่ค่ะ ลอยไปทั่วบ่อนะคะ เรามัดเชือกสอง ข้างนะคะ
อย่างนี้
เอาสองข้างนี่ไง พอเรามัดเชือกแล้วเราก็จะหย่อนลงไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดค่ะฟาง ดูดแล้วเขาก็จะตั้งตรงนะคะ เข่งของเราจะตั้งตรงค่ะ เราก็จะเอามัด ใส่กับเสาสะพานนะคะ นี่คือ
เดี๋ยว
เสาสะพานของเราค่ะ
เอาไม้กดก่อน
เราก็จะหาไม้นะคะ มากดให้ ฟางเขาดูดน้ำนะคะ พอเขาดูดอิ่มแล้วเขาก็อิ่มตัวแล้วเขาก็จะ ไม่ไม่ลอยตัวค่ะ เขาก็จะจม นี่วิธีทำอาหารปลานะคะ เพื่อลดต้นทุนหัวอาหารค่ะ นี่ยายเปลี่ยนอาหารให้เขา หลายหลากนะคะ บางทีก็ผักบุ้ง ต้นชายา แหนแดงด้วยค่ะ สลับเปลี่ยนกันไป วันแต่ละวันเขาจะได้กินหลายหลากนะคะ มีหัวอาหารให้ด้วยค่ะ ทำแบบนี้ก็ลดต้นทุนด้วยนะคะ ทำแซนด์วิชอาหารปลาวันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>